สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในทุกๆวันนะครับ กับช่องพระเครื่องไทย วันนี้เรานำพระผงนะฮะ หลวงพ่อบ้านแหลม วัดเพชรสมุทรวรวิหารครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ปี 2534 มาให้ชมกันครับ อันนี้เป็นพระปี 34 นะครับ เนื้อก็โอเคครับ อันนี้มีการ ปิดทองมา นี่มาจากวัดนะครับ ปิดมาจากวัดเลย อันนี้เป็นด้านหลังครับ ข้างหลังก็จะเขียนนะครับ หลวงพ่อบ้านแหลมครับ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร 2534 ครับ แล้วก็มียัน เดี๋ยวดู รอยตัดด้านข้างกันนะครับ ดูเนื้อครับ ก็ เป็นพระจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะ พระหลวงพ่อบ้านแหลมก็คือพระประจำจังหวัด สมุทรสงครามอยู่แล้วนะครับ ของวัดเพชรสมุทรวรวิหารครับ อันนี้เป็นปี 2534 นะฮะ ครับผม ฝากไว้เช่นเคยครับ ถ้าชอบนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ ที่เราโพสต์ในแต่ละวันในทุกๆวันนะครับ เผื่อมีองค์ใดองค์หนึ่งที่ มี ตรงกับที่มีอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ จะได้ องค์ไหนที่เรา ทราบประวัติเยอะหน่อย เราก็จะอธิบายให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ฟังนะครับ อันไหนน้อยหน่อยก็จะมีข้อมูลที่น้อยนิดนึงนะครับ ไม่ว่ากันนะฮะ ก็เหมือนกับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและรับชมช่องพระเครื่องไทยในทุกๆคลิปนะครับ ขอบคุณอย่างสูงเลยครับ